เวลากินข้าวเนี่ย อย่างนี้เลย ชงอย่างนี้เลย เนื้อเปื่อยครับ
ค่ะ
เนื้อเปื่อยป้าจ้อมจะแช่ไว้นะครับ รสชาติของเนื้อเปื่อยเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่า
เนื้อขาลายค่ะ
เนื้อขาลายเลยใช่ไหมมาทำเป็นเนื้อเปื่อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ขาลายอย่างเดียว
ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ปรุงเครื่องนะครับ เวลากินอะไรเนี่ย ไม่ปรุงเครื่อง บอกได้เลยว่า ก็อร่อยครับ ใครมานาแห้ว ก็ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับ ก็ในช่วงการเดินทางเนี่ย ก็ใครที่มาเที่ยวนาแห้วเนาะ ก็อยากจะพามาดูว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นยังไง นี่ก๋วยเตี๋ยวป้าจอมนาแห้วคอฟฟี่ศูนย์กิโลว่างั้น มันจะเป็นยังไงเนาะกิโลศูนย์นี่เนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาจะมีเอ่อเรื่องของ ร้านกาแฟด้วยครับ โอ้ยนี่เลย ก๋วยเตี๋ยวร้านป้าจ้อมเนี่ยก็จะเป็น อีกหนึ่งรสชาติที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เนื้อหมูไก่
เนื้อหมูไก่ครับ ที่จะได้ลองชิมแล้วครับ อันนี้ ป้าจ้อมเออ เว้นระยะห่างมันล้างมือฉีดวัคซีน ตามนโยบายของรัฐครับ อ่ะเราก็ป้องกันครับ เดี๋ยวจะให้ ป้าจ้อมครับ มองสูตรว่าสูตรจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวร้านคนเบิกทางไหมเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้าจ้อมขออนุญาตเข้าไปหน่อยเนาะต้องใส่หน้ากากก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เปิดดูหม้อเลยป้าจ้อม อ๋อ
เออมันเดือดแล้วโอ้ยเอาเลย
ปึ๊บ
โอ้ย
เจ้าแรกไหมนี่
ไม่เล็กเขากินไปแล้วมาจากภูเรือ
กินไปแล้วครับ มีคนมาจากภูเรือมากินไปแล้ว
ป้า
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ราคาเริ่มต้นนะครับ อายุยืนยาวตั้งแต่ถ้วยละสามบาทครับ ปัจจุบันเนี่ยป้าจ้อมก็ขายถ้วยละสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาท จนถู
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
จนถึงเนี่ยถ้วยละร้อยก็มีครับ ถ้าอยากกิน <laughs> ไม่ไม่ได้ใช่ประมาณนั้น
โอเค
อ่ะ
จัดไป
เอาถ้วยหนึ่ง ผมตามใจป้าจ้อม คิดดูว่าจะกินเส้นอะไรดี มีเส้นใหญ่ไหม
มีทุกเส้น
เอาเส้นใหญ่
ใส่สดเปื่อยผสมกัน
เออ
มันจะจุใจ
อ่ะ สดเปื่อยผสมกันครับ
โอเค
ป๊อบลูกค้าทำอะไรครับลูกค้า
อ่าจีบักพริกครับ
อันนี้ลูกค้าจะจีบักพริกเองครับ
จีบักพริกเองกับอ่าปลาปิ
อ่ะ เออป่า
ปลากะปิ
ลูกค้าก็จะถ้าใครฉลาดเนี่ยก็จะเอาบักพริกเนี่ยไปเผาครับเผาเผื่อด้วยเด้อ
ไปไปเผาเผาเผา
เออเผาเผื่อน้ำ
ครับผม
กินเหมือนบ้านน่ะ
เมิดครับ
อ้าวเยสเผาเหรียญเผาทิ้งเด้อ
ครับ
จากนั้น ลูกค้า ก็จะทำการ ย่างพริกเลยครับ ส่วนแม่ค้าก็จะลวกก๋วยเตี๋ยวต่อ ให้ลูกค้าครับ
ล็อกเส้น
นี่
ล็อกเส้นครับ
นี่
อืมนี่คือย่างพริก
ลูกค้าก็ไม่สนใจละครับว่าแม่ค้าจะลวกก๋วยเตี๋ยวใส่หัวหรือเปล่าไม่รู้
ก็แล้วแต่
เออ
ดวง
เออแล้วแต่ดวงครับระมัดระวังเอานี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ป้าจ้อมครับน้ำซุปนี่ก็จะเป็น
แล้วแต่ดวง กระดูกหมูกระดูกเนื้อค่ะอันนี้ช่วงกระดูกหมู
กระดูกหมูกระดูกเนื้อ
อันนี้ช่วงกระดูกเนื้อ
อ๋อ
แล้วทีนี้เอาเอาไก่ตีนไก่ต้มไว้เอาไว้ให้ลูกค้า
อื
บางคนก็บอกว่าอยากกินตีนไก่ก็จัดไป
ม โอ้โห สารพัดสำหรับคนเดินทางที่จะ มาแวะร้านป้าจ้อมนะครับก็ มาแวะได้เพราะร้านนี้มีอายุยาวนานกว่า
สามสิบเก้าปีแล้วค่ะ
สามสิบเก้าปีแล้วครับโอ้โห บางคนที่ดูคลิปนี้นะครับก็ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ ก็ป้าจ้อมอยู่ตั้งแต่ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยแรกที่ป้าจ้อมทำเนี่ยราคาเท่า
สามบาท
ราคาสามบาท
สามบาทเนื้อก็โลละหกสิบบาท
อือหือ
เดี๋ยวนี้โลละสามร้อยแล้วค่ะ
ยังทำได้จริงนะสามบาทอะ
เออโอ้ทำตั้งแต่ถ้วยละสามบาท
สามบาท
ยุคสามบาทสามบาทนี่มันได้เยอะขนาดไหนก็เท่าเท่านี้เลยใช่ไหม
ก็ ค่ะถ้าเท่านี้เลยเนี่ย
อือหืออันนี้คือก๋วยเตี๋ยวในยุคสามบาทนะ อันเนี้ยสามบาทก็จะประมาณนี้เลย
เท่านี้เลย เท่านี้เลย
แล้ว
ตอนนี้มันวัสดุมันแพงขึ้น ก็เลยขายแพงขึ้นตามวัสดุ
ตามวัสดุตามยุคตามสมัยเนื้อเปื่อยครับเนื้อเปื่อยป้าจ้อมจะแช่ไว้นะครับรสชาติของเนื้อเปื่อยเนี่ยจะแตกต่างจาก
ค่ะ
ที่อื่นตรงที่ว่า
เนื้อขาลายค่ะ
เนื้อขาลายเลยใช่ไหมมาทำเป็นเนื้อเปื่อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ขาลายอย่างเดียว
ดูสิว่ารสชาติ ก๋วยเตี๋ยวปัจจุบันนี้ก๋วยเตี๋ยวป้าจ้อม ถ้วยนี้จากสามบาท เป็นเท่าไหร่ป้าจ้อม
สี่สิบถึงห้าสิบพิเศษห้าสิบ
พิเศษห้าสิบนะครับอันนี้คืออันนี้พิเศษหรือธรรมดา
เอา เอา เอาให้สี่สิบบาทแต่ให้เยอะๆ
ไอ้สี่สิบบาทนะครับก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้
จัดไปเดี๋ยวอันนี้ตามไป
สี่สิบบาทอ้อไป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 
เดี๋ยว
ดู
ไอ้
ฮะ
เกาเหลาตามไปค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปมาชิมรสชาติสิครับ ก๋วยเตี๋ยวรสชาติสี่สิบบาท อ้า นานๆทีจะได้รีวิวก๋วยเตี๋ยวละครับวันนี้ชิมรสชาติเลยครับโอ้ ช้อนป้าจ้อมใส่ให้มาแล้ว ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ปรุงเครื่องนะครับเวลากินอะไรเนี่ย ไม่ปรุงเครื่อง บอกได้เลยว่า ก็อร่อยครับ สำหรับผู้ที่เดินทางมาที่นาแห้วนะครับ เมมใส่ความรู้สึกของคุณไว้เลยครับว่าก๋วยเตี๋ยวป้าจ้อมเนี่ย คุณต้องมาลองชิมครับถ้าจะบอกว่าอร่อยเนี่ยผมจะ เป็นการเชิดชูป้าจ้อมมากเกินไป แต่ถ้าจะบอกว่ารสชาติเนี้ย สุดยอดตั้งแต่ผมกินก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ย ความเข้มข้นของน้ำซุปเนี่ย ต้องสั่งเพิ่ม
บุ้ยกักขนาด รสชาติ
นี่น้ำซุปดู ความความเข้มของน้ำซุปครับดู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 นี่ อืมคือสังเกตง่ายๆครับน้ำซุปที่ ที่ มีความเข้มข้นเนี่ยมันจะมีแบบ
ซึ่ง
เนื้อลอยในน้ำซุปครับ มันไม่ได้หวานเรื่องของเอ่อโมโนโซเดียมนะครับมันหวานของเรื่องของน้ำต้มกระดูกครับ
ถ้ามาตอนบ่ายๆก็ดู
สำหรับป้าจ้อมเนี่ย น้ำต้มกระดูกของป้าจ้อมก็จะมีน้ำต้มกระดูกเนื้อ น้ำต้มกระดูกของ หมูอ๋อมีช่องเนื้อช่องหมูครับเอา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  ก็ กินกินกระดูก มันออกมาเลย
ถ้าบ่ายๆมันจะเข้มข้นกว่านี้
บ่ายๆนะ
อ่ามันจะ
อันนี้เช้าเช้า
คือเราจะต้มนานกว่านี้จริงๆก็ต้มตั้งแต่เมื่อวานละเคี่ยวไหม
อืม
ก็ใช้กระดูกไขข้อ
บาย ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ ให้รสชาติที่ อือหือ โอ้
กับพริกสดกับพริกสดพริกเผา
อืม กินกะปิหน่อยนึง
อืม
นานๆทีจะได้แบบ บอกเพื่อนๆว่า เส้นทางของนาแห้วเนี่ย พริกเนี่ยก็พอดี
<laughs>
ไม่ได้เผ็ดมากเผ็ดปลาแล่มปลาแล่ม
เองทุกอย่างที่ปลูกปลูกเองปลูกเอง
คือ ทั้งผักทั้งพริกทั้งอะไรเนี่ยป้าจ้ำปลูกเองเลยบอก
ไม่ค่ะก็เขาเอามาจากไร่ไม่ได้เอามาจากตลาดค่ะอันนั้นตัวเรียบร้อยแล้ว
อืม ทุกอย่าง
สดจากไร่
เอามาจากสวนครับ
จากสวน
ไม่ใช่ของตลาดถ้าไม่จำเป็น
ไม่ได้ซื้อของตลาดมา
ลูกตูใช่ไหมเสือ
พริกเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อตลาดนะก็ซื้อจากสวนมาเลย รสชาติของก๋วยเตี๋ยวป้าจ้อม memory ไว้ในหัวเลยนะครับมานาแห้วคุณต้องมาแวะร้านนี้ ป้าจ้อม ขอข้าวจานนึงเหรอ
จะเอาข้าวเหรอคะ
ผมจะเอาข้าวมาเทใส่
โอ้
กินข้าวต้ม กินข้าวต้ม
เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
ผมชอบกินหลายสูตรป้าจ้อม กินเส้นหมดเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นเกาเหลา
โอเคได้ได้
อืมมีแต่คนฉลาดอย่างไอ้สวนนี่แหละก็คือสั่งเกาเหลามาเลยก็ไม่ได้กินเส้น
อืม
นี่ เห็นไหมสั่งเกาเหลามาไม่ได้กินเส้นแต่ของผมกินเส้นให้หมด
ตอนนั้นกิน กินจนได้หมดเป็นเกาเหลาเลย
เป็นเกาเหลาเลยครับว้า
เออ บ่บ่หาตะปรุงหลาย
อ่า
ถ้าผมมามาปรุงเลยกินได้เลยครับ
อืมเห็นว่า
ครับผม
นี่คือคำยืนยันครับว่าก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุงก็สามารถกินได้ครับ
อันนี้สมอันนี้สมมติว่าจาน
การันตี อันนี้สมมุติว่าจานคือของผมเนี่ย เวลากินข้าวเนี่ยอย่างนี้เลย ชงอย่างนี้เลยก็คืออารมณ์แบบ ก๋วยเตี๋ยวสามสิบเก้าปีครับอันนี้ก็คือ รสชาติยังเป็นสามสิบเก้าปียังไม่ต่อมรดกให้ลูกหลานครับเพราะว่าลูกหลานเนี่ยก็ยังไม่มารับมรดกนี้ป้าจ้ำก็ ก็ต้องทำของตัวเองต่อไปครับใครจะมาเป็น ลูกสะใภ้ป้าจ้อมก็มาเด้อ มารับมรดกต่อได้ ขนาดใส่ข้าวไป
ป้าจ้อมแต่งงานหรือยัง
ขนาดใส่ข้าวไปแล้วเนี่ย
อืม
ขนาดใส่ข้าวไปแล้วเนี่ย รสชาติมันก็ยังเข้มข้นอยู่ครับ เดี๋ยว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  ไปดูกระดูกป้าจ้อมเวลากระตักออก
ปกติมีมีมีให้กิน
โอ้โหมีกระดูกให้กินด้วย
ลูกค้าประจำก็จะมาขอ
นี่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 เวลาป้าจ้อมเขาต้มต้มเนื้อก็จะเอาต้มอย่างนี้เลยเหรอป้าจ้อม
ต้มเลยอย่างนี้เลย มันจะเปื่อยไหมเนี่ยกระดูกเราเห็นไหมเพียเพีย
โอ้นี่กระดูกขาครับ
ค่ะอันนี้
คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวคนเบิกทางสมัยก่อนเลยเนี่ย
อันนี้กระดูกอันนี้เป็นเป็นเนื้ออันนี้เป็นหมูค่ะ
อันนี้เป็นหมูเนาะ
ค่ะเพียหมู
อ
มันยังไม่เปื่อยถ้าเปื่อยไม่มีปัญหาลุยให้หมดเลย
ืม อืมอืม
เพราะเอาไว้ทานน้ำซุปก่อนเนาะ
ครับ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 อืมอันนี้น้ำซุปโอ้โหความเข้มข้น ไม่มีใครหรอกครับที่จะมาอินไซต์เหมือนกับเรา เราก็ให้เห็นแหละว่าก๋วยเตี๋ยวป้าจ้อมการันตีโดยคนเบิกทางครับใครที่มานาแห้วนะ ถ้าไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวป้าจ้อมถือว่าไม่มาถึงนาแห้วไม่ใช่ไหมใช่ไหมพูดพูดถูกไหมมาไม่ถึงนาแห้ว
ใช่
เอออ่ะไปกินต่อไปกินต่อกำลังอร่อยครับ สำหรับเพื่อนที่ ชอบเดินทางชอบการบุกป่าฝ่าดงระหว่างทางครับขี้เกียจทำกับข้งกับข้าวก็แวะลงมาครับมากางเต็นท์เสร็จแล้วก็แวะลงมามากินก๋วยเตี๋ยวป้าจ้อมครับ
เบอร์โทรจองล่วงหน้ากับข้าวไว้เราจะกินข้าวเกาเหลาเปล่ามีค่ะ
มีมีเบอร์โทรจองล่วงหน้าเผื่อมาแล้วมันติดคิวยาว
อืม เอาเหรอ
ครับ
ป้าจ้อมเขามีเบอร์โทรล่วงหน้าด้วยนะเดี๋ยว
เพราะว่ากลัวมัน
อืม
ถ้าเป็นพวกเที่ยงมันจะมาเวลาเดียวราชการ
อ๋อ
หน่วยงานราชการนั่นนะ
ป้าจ้อมบอกว่า เวลาหน่วยงานราชการมันจะลุมมากินแบบเต็มเลย ถ้าใครโทรสั่งล่วงหน้า หรือโอนตังมาให้ป้าจ้อมล่วงหน้าก่อนที่จะเข้ามากินนะ จะสบายใจครับเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวป้าจ้อมเนี่ยบ่ายโมงบ่ายสองนี่หมดแล้ว อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเบอร์โทร เดี๋ยวจะใส่ช่วงท้ายให้ เดี๋ยวขอกินก่อน อืม นี่จะ ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุงก็อร่อยครับ
อืม อย่ามันมาพามานะ
อืม
อย่ามันมาพามาว่ะ เอาแต่บ่เขาบ่ฮู้
ของความหวานของผัก มีรสชาติ ความ เข้มข้นของน้ำต้มกระดูกมันจะอยู่ในอยู่ในรูพุ้งแก้มเลยเลย อันเนี้ย หมดถ้วยแล้วครับ
เบิ้ลไหม
อืม พอแล้วครับ สำหรับเพื่อนที่ อยากจะมานาแห้วแล้วก็ โทรเลยครับว่าเบอร์โทรป้าจ้อมมีเด้อ